สวัสดีครับมารีวิว เจ้าตัวอุปกรณ์นะครับ ที่ทำให้ iPhone ของเรา กลายเป็น เอฟเฟกต์กีตาร์นะครับแล้วก็เป็นเอฟเฟกต์ ไมค์ในตัวเลยนะครับผม ครับเอายังไงมาลองดูอุปกรณ์ ที่ DIY ขึ้นครับผม ก็จะมี ช่องทางนี้เป็น Output นะครับ Output แบบ mono ก็แจ็คเล็กเป็น Output แบบสเตอริโอนะครับ ตัวนี้เป็น Line In ครับกีตาร์อุปกรณ์ก็มีไม่มากนะครับ ก็มี C 470 นาโนฟารัด แล้วก็ R 10K นะครับ แล้วก็ volume แบบปรับได้นะครับ B100K นะครับมาทดลองดูครับ ว่าเสียงออกมาจะเป็นยังไง เราจะมาลองเสียงเอฟเฟกต์กีตาร์ก่อนนะครับ เสียบ line out line in จากกีตาร์นะครับ ส่วนกีตาร์ที่ลองก็เป็นกีตาร์ Fender นะครับผม ลองดู โปรแกรม ก็มี โปรแกรมชื่อว่า AmpliTube นะครับ เดี๋ยวลองเปิด เข้าไปดูครับผม อันนี้คือแบงค์นะครับแบงค์จะมีแบงค์ สำหรับ เราใช้งาน ก็มีนะครับแบงค์ preset มาจากโรงงานก็มีนี่ผม save ไว้แล้วเสียง A จะเป็นเสียง clean นะครับเสียง clean ธรรมดา มาดูครับว่า preset อะไรไว้บ้างนะครับสำหรับเสียงตัวนี้ นี่ครับ ตู้แอมก็จะเป็นตู้แอม clean นะครับFX ก็จะมี delay ครับเปิด delay ก็ ใช้เฉพาะตู้แอมกับ delay นะครับเสียงนี้ ครับผม มาดูเสียงที่สองนะครับเป็นเสียง แตกเสียง overdrive นะครับ เป็นเสียง overdrive นะครับ เสียงต่อไปก็เป็นเสียง คอรัสนะครับเสียงคอรัส เสียงตัว D ก็จะเป็นเสียง phaser นะครับไว้เล่น เพลง สไตล์หมอลำก็ได้นะครับ เสียงตัว E ก็จะเป็นเสียง high gain นะครับ เป็นคล้ายๆแตกนิดๆนะครับเสียงแตกนิดๆ ส่วนแบงก์ก็สามารถ preset ได้ตั้งแต่แบงก์ ที่ 22 ขึ้นไปนะครับ แบงก์ก็จะผมก็ทำแบงก์ A จะเป็นเสียง clean ธรรมดานะครับ เสียง clean ก่อน B ก็จะเป็นเสียง overdrive เสียง C ก็จะเป็นเสียงคอรัสนะครับ เสียง D ก็จะเป็น phaser นะครับ เสียง D แบงค์ต่อไปก็จะ save ได้หลายแบงค์นะครับ ตามความสะดวกเลย ต่อไปจะมาทดสอบ ใช้ไมโครโฟนนะครับ กับอีกแอปหนึ่งนะครับผม ใช้ไมโครโฟนลองดู นี่เป็นตู้แอมกีตาร์นะครับ จะให้เสียง ตอบสนองความถี่ไมค์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม ตู้แอมก็เป็นตู้ ยี่ห้อล็อกนะครับ ธรรมดานะครับ ไม่ดูหราอะไรครับทดสอบเสียงไมค์เลยนะครับผม ทดสอบ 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 นี่เป็นเสียง reverb นะครับ จะมีเสียง เป็นซิบซิบนะครับ คล้ายๆพวก เอฟเฟกต์ของยามาฮ่าราคาแพงๆนะครับผม ทดสอบ ทดสอบ test 1 2 3 4ทดสอบ test นะครับ ก็เป็นการปรับแต่ง แล้วแต่ความพอใจนะครับ สามารถไป ประยุกต์ใช้งานจริงได้นะครับผมครับ ไงขอจบรีวิวนี้นะครับผมครับ ขอบคุณครับผม